เดี๋ยวผมเรียก
ก็เล่นตัวอะไร
คิปเปอร์
เอ้ยกดกดรับพลังกดต้องเล่นทันเดอร์ดิ
รับพลังไปอีหนู
น้ำ
เฮ้ยขอไปบนนะเว้ย โซโล่บนนะ
คุณบอมบอกตีเนิร์ด
เมื่อกี้มึงไม่รับพลังกูเลยเหรอ
เฮ้ยผมโซโล่บนผมชนะนะเว้ยจริงๆเพราะโกดฟาร์มใช่ไหม เราที่อยู่เลนยังโหดนะโกดนะเมื่อกี้
วิญญาณ
วิญญาณด้วยเหรอ
ตาย
มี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 แสง
หนึ่ง สอง
โอ เอ็ม จีเลส
เป็นคนบ้า แม่เข้ามาเป็นเหี้ยเนี่ย
<laughs> แม่เข้ามาตบหัวเป็นที่อะไร
โอ้ยอยู่ลีเจียนให้กูโซโล่บน
ถ้าแม่เข้ามาตบหัวนี่ไม่แปลกใจเลยนะ ไม่ก็แม่ก็เปิดประตูมาแล้ว
ตบหัวคือ
บอกว่ากูทำผิดอะไร
ปิดประตู
แม่แม่แม่เข้ามาแบบตั้งหลักอยู่อะกระโดดถีบขั้ว
ฮะ
<laughs>
มึงตื่นได้แล้วอะไรวะเนี่ย
โอ้บอกกูทำผิดอะไรฮะ ทำผิดอะไรเฮ้ยแล้วโกดโกดมาฟาร์มมากูเถอะโกดเอ้ยมาบนเถอะ
กระโดดถีบอะ
โกดฟาร์มฝั่งมันเถอะโกดสงสารกูเถอะ
Why
โกด
ฮะแมน
Why
ไปฟาร์มฝั่งมัน
ในท้องมีอะไรอ่ะ
จริงนะเว้ย
ตัวประกอบ
ถ้าถ้าไอไออินสามตัวไออินสี่ตัวนี้ตัวไหนมาหาผมอะไอ้เหี้ยผมตายหมดเลยนะ ดูแม่งแรง
เอาควายเข้าปาก
ไปเร็วโลลิคอนมาเร็ว โลลิคอนโลลิคอน
โลลิคอนหน้าหน้าส้นตีน
โลลิคอนเราเอง
เฮ้ยเรา combo กันได้ไหม บี เค ผม slow ได้คุณทำอะไรได้บ้าง
ดึงไงดึงเสร็จคุณอ้วกจบ
<laughs> ดึงแล้วอ้วกเหี้ย
อะไรอะบีเคทำไมบีเคเล่นตัวเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ไอ้บีเคทำไมบีเคต้องทำร้ายเด็กดูดิเอาเด็กมัดขาโอ้โหโคตรโคตรหยาบอะ
หาอะไรเด็ก
มันก็เหมือนกับการที่เอาแผ่นซีดีห้อยตูดช้างนะ บี เค
เออ นี่บีเคทำอะไรเมื่อกี้เห็นมัดช้างไทยพาชนะเนี่ย
เพซีดีห้อยตู้จาน
เออ
ช่างแม่งเหอะ
ถ้าไม่ได้ช้างไทยนิดไม่บวกไม่ได้ตังค์นะรู้ป่ะ
เมื่อกี้ใช่ช้างไทยเหรอวะ
อุ้ยใบมีด
ทำไมข้างบนกวนตีนอย่างวะ
ตัวแมนมันมันเถื่อนจังวะ
ทำไมข้างบนมันกวนตีนอย่างวะ
เอ้าเมื่อกี้ทำไมกูไม่ตี
ทำไม
ดินไงดินเพราะเจอดิน
โอ้ยเหี้ยสัตว์โอ้ยคิวอย่างแรงอ่ะโกด
อืม
ว่าเข้าเลนเถอะ
กูฟาร์มอยู่
จะไม่ไหว กูจะไม่ไหว
อ่า
รู
ลืม้
แต่ก็ทำไม่ได้ โอ
จะให้ทำยัง้ไง
จุ๊บนี่เราแบบดิจิตอล
ลืมว่านี่ไม่ใช่ดอท
เฮ้ยดูจีโนย
จีโอโอ้โหจีโน
ผมไม่ต้องดูใครอ่ะดูกูเลยตอนนี้อนาคตละ
ทีโนไซ
จะตายแล้วว่านิดเดียวเอง
ดูกูอะ
อุ้ยแม่งแม่งดูด
อ้า วโถคิดว่าจะซ่าคิดว่าจะซ่า
อ่ะกูกูเข้าไปให้มึงก็ได้
คุณ
โอ้
เอ้ย
ปอง
ยน้ำแข็งบาดกู
ที่คุณปองอยู่อ่ะมันมีตัวตัวสะกดแค่สี่ตัวเว้ย
เซอร์ไวเวอร์
S O L O
โซเล็ก
โซโล่
โซโล่ โอ้มันเพิ่มมันกดเพิ่มเลือดแล้วอะ
มันเป็นอะไรมันเป็นอะไรที่โซโล่มากอ่ะคุณจริง
ต้องไงครับก็ดีแล้วนี่มันจะได้ไม่เพิ่มตอนหลัง
อ่าเราก็หวดมันใหม่ไง
ตอนใหม่ได้
อะไรอะไรบอมบาเดียนอะไร
โอ้ยเฮียไม่เจ็บจุง
เอาหนึ่งที ไหนนะหนึ่งที
ทำไมมันเจ็บจุงเบยอูอีคูคิคิคิคุคุ
โอ้ยปั๊บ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 
เอาเลย
มา
โอ้โอ้โอ้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แม่ง สัตว์สองอินแม่งโหดร้ายเกินอ่ะกูพูดจริง
โอ้โห โหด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  อย่างนี้สู้ยิบตาแน่เลย
กูพูดจริงนะสองอินแม่งเป็น เป็นสองอินที่โหดร้ายมากอ่ะเอางี้อ่ะ
อืมอืม อืมอ้วกมันอ้วกมัน
ทำลายหลักฐานเลยเร็วครับตอนนี้
มันเป็นสองอินที่โหดร้ายมากอ่ะ
บี เค ครับไม่ใช่ผมตีอะครับ
นี่ไงครับ
โค้ดโค้ดน้องแมสไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยเราจะตายแล้วโดนตีครั้งเดียว
อ้าว อ้าว
โอ้ครบเลยนี่หว่า
เอ็งไม่รู้ซะแล้วว่าพี่โหดแค่ไหน
เอ้ยดีมากโกดล่อไว้
ไปรับ skill มันทีหนึ่งนะ
ให้กูฟาร์มก่อน
จะดีมาก
เดี๋ยวผมหาอะไรกินก่อนหิว
ถ้าเอ็งรู้ว่าพี่เป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
เมื่อกี้มันเกือบตายมันกลับบ้านไปแล้วมั้ง
อีโรเนียใช่ไหม
อู้อู้ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
เห็นไหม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 
ผมไม่มีมานา
เปล่าต่อ
น้องแมสไปแล้ว
โอ้ดีมาก
ดีถ้ากดไม่กดมานาร้อนไม่กดอ่ะพูดจริงเป็นศพ
มันไม่กล้าหรอกครับมันไม่มีพวกนะมันแน่นอนว่ามันคิวไม่ได้
เฮ้ย บอมบาเดียนบอมบาเดียนมาว่ะบอมเลสเบี้ยนมาเว้ย เราเจอฮีโร่ฮีโร่นะครับ
นี่เป็นการเอาชีวิตรอดของทีพีโกนะครับผม
เฮ้ยคีปแม่งตุ๋ยเว้ย
ถูกใจ บี เค ยิ่งนัก
ดูดีแล้วที่มันมาเลนล่างอ๋อ
เฮ้ยจะหลบแบบดิจิตอล
มาแล้วจีโน่
ชั่วหลบแบบดิจิตอล
ไม่ต้องห่วงว่าคุณปองผมมาเข้าเลนละ
รู้สึกเป็นพระคุณอย่างมากครับ
อืมไม่ต้องห่วงทีพีโกมาแล้ว
หายนะบนหายหนึ่งนะ
เออ
เอ้ยล่างหายหนึ่งล่างหายหนึ่ง
มาเร็ว
หายพี่หาย
รู้สึกเป็นพระคุณอย่างมาก
เฮ้ยมันมาแล้วไอ้หนอน
ไม่วิสเลไง
ไอ้หนอนหายเอ้ยไอ้หนอนมาแล้ว <laughs> เล่นไอ้หนอนกัน
เฮ้ยนี่มันน้องถั่วเขียวนะเว้ย
คิดถึงหนอนอะ
เรียกให้ดีๆนี่เรียกว่าน้องถั่วเขียว
หนอน
ขอวาดก่อนได้ไหม
บนหายนะเจส
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เอาดิเอาดิบวกกับบีเคบวก
ไกลก่อน
อ๋อ
โหเมื่อกี้ได้นะบีเคไม่ยอมบวกอ่ะ
อ๋อ
โอ้บีเคจะรอลาดอ่ะทำไมบีเคทำอย่างเจซีอย่างเงี้ย
นี่ไง ไม่ได้รอรัด
แค่
โอ้น่ะ
โอเคตีตีหนอนไปตีหนอนไป
สกิลตอนใกล้ตาย
โกดเอาวะโกคิววะมีรูทแล้วรูทดิรูทดิรูทดิ
ดูที่อะไรไม่สามไม่ใช่
หนอนเอ้าหนอนเอื้อ
หนอนชาเขียว
เอื้อ หนอนหนอนฆ่ากู
อุ้ย โค้ดเทรนใหม่อ่ะ เทรนใหม่วะเนี่ยอุ้ยโคตรตายอ่ะ
เป็นใหม่เป็นใหม่
ไปบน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 ไป
มันระเบิดใกล้ๆมันจะโดนปะวะ
กูรู้แล้วไอ้เหี้ย
เฮียโคตรเด็กเกรียน
เฮ้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ คุณปองมาแล้วคุณปอง
เจอวางไหม
หลัง หลัง
กูกูหลบแล้ว
ทำไมทำอะไรได้มั่ง
ดิน
เอาเลย
น้ำ
เฮ้ยจ้ะ
เอายัง
ทำอะไรได้หรือเปล่าไม่รู้เอาเลย
อ้าวโรแมนงงดิ
ถึงไว้ให้
งงเลยโอ้ย
ดึงเลย
มึงมึง skill แล้วใช่ไหมเสร็จกูเอาโอ้โหจบอ่ะ
หาวหนาว
จบเลยโนแมสบินบล็อก พัง เอาเมื่อกี้ใครวางมาวะ
อ้าวอ้าวอิโดเนียจ๋า
อ้าวอ้าวอ้าว
ไอเด็กเปรต
เปรี้ยวตีนมาทำไม
อ้าว เปรี้ยวเปรี้ยวตีน
ไอเด็กเปรต
เปรี้ยวตีนเลย
ผมมาแล้ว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 
เฮ้ยกดแต่ว่าแล้วเปรี้ยวตีนใช่ปะ
ไอเด็กเปรต
ไม่ลอง เก็บให้หมดหรอกแพ้ละ
เปรี้ยวตีแล้วไงไม่หลายใจแล้วกันใช่ไหม
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว อ้าวมึงพลาดแล้วมึงเข้ามา
บีเคมันมาอีกแล้ว
มึงจะเก็บมูลควีนอ่ะพูดจริง
กลางอยู่ว่ะ
พันเจ็ดครับ ไม่ใช่พันเจ็ดเท่าไหร่ด้วย เล่นเองกับมือ
โอ้อีโรเนียมาด้วยว่ะไม่เอาอะแพ้ไฟ
บอสทำอะไรอ่ะบอสไปไหนอ่ะบอสมึงจะไปไหน
ไปกลาง
ไอ้บอส
ไปฟาร์มไปจัด
โกมังกลางเปล่าเอากลางเปล่า
ผมจะเอาตังค์ออกบิงครับ
เอากลางไหมครับถามเนี่ย
ไม่ครับ ถ้าผมไปกลางนะผมจะโดนคิวแล้วผมก็จะไม่ได้บิงครับ
ผมอยากอยู่แบบมีชีวิตสุขสันต์
บอมบาเดียนเหรอ
อีโรเนียหาย
อ๋อ
มาแล้ว
บอมบาเดียนเหรอขอทีนึง
โอ้โห
ตู้
โอ้เฮือ
ก้มหน้าลง
นั่งลงครับไม่ใช่ก้มหน้าลง อีโรเนียเปรี้ยวอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันมันจะมีตอนนี้วะ
อีโรเนีย
fuck my ass อะ มีวะ
ตอนเลยเหี้ยอะไรเนี่ย
ตันเกตันเก
แจ๊ะ
ตันแบบเกเก
fuck my ass อะ
เฮ้ยโค้ชจัดการ
การที่อะไร
อีโรเนียไม่มีใครมาเอาเลย
ปล่อยแม่งนอนปล่อยมันนอนอย่างนั้นอ่ะ
เหงา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้า พี่เคไม่น่ารีบมันตีเนี่ย
เออ เฮ้ยวิสเลไปบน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 วิสเลไป
ตายดีว่ะ หนึ่ง โอ้โหไม่ตาย
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
บนวิสเลไปบน
อีโรเนียไปแล้วอีโรเนียไปแล้ว
วิสเลไปบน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 วิสเลไป
คอสปอร์ต
แม่งมีโทรหาระเบิดด้วยเหี้ย
บน วิสเลไปบนวิสเลไปบน
นี่มันคุกกี้และรสทหารปะเนี่ย
วิสเลไปบนวิสเลไปบนวิสเลไปบน
ไอ้เหี้ยน้ำมา
โอ้ย
อันติอันติอันติอัดไปเลยโอ้โห
แดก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 
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันน้องชาเขียวที่มันไปกดกูเลนเลนเลนบนนี่หว่าได้เจอตัวละ
มาได้บิงแล้ววินาทีนี้
ไปกดหรือไปแจก ไม่อยากรู้ว่ามันไปกดหรือไปแจก
ไปกดกูข้างบนใช่ไหมเมื่อกี้ ใช่ไหม
มา ผมพร้อมแล้วครับทุกท่าน
น้อง นี่มึงน้องตัวเขียวใช่ไหมจำหน้าได้ละ
ยังอยู่ยังอยู่แดกแดกยาอยู่
น้องตัวเขียวที่มันตูดบานอะ เยซีไปจัดดิเจซีจัดดิ
เฮ้ยให้ใครมีตังค์สักสองร้อยอัพนกหน่อยครับผม
ทำอะไรได้อะครับจัดของผม
รบกวนจริงๆครับ
อ้าวหายตัวไปไหนวะ
ป้อมป้อมป้อมไป
จัดเออ
โอ้พีเคมาแย่งคีบอะโอ้โหตายกลับเลนก็ได้ เฮียแย่งขีบว่ะ
นี
ใครปล่อยเล่นบนแตกอ่ะ
ไม่รู้นะกูเห็นออกันเมื่อกี้ก็เลยไม่ไป
มา โหเลนไหนคิวว่ามาได้บิงละ
ไหนวะ สัตว์มีรูทไหมเอากลางดิ
มี
เอาดิ
สั้นๆเลยคิวได้เปล่า
โอ้ย
ไม่ได้หรอก
เอานะ ให้กูบิงไปรูทไหมเนี่ยสั้นๆเลย
มาดิ
แต่เดี๋ยวกูบิงถึงนี่แหละ
บิงไปมานาหมดไม่เอานะ
เออเฮียกูลืมว่ะ
นั่นไง นั่นไง
ต้องไปช่วยเหรอเนี่ย
ข้างบน
ข้างบนมันเนียนจังวะเฮ้ยโค้ดโค้ดโค้ดว่าโค้ดต้องช่วยละ
โดนอยู่ละโดนอยู่บนมา ฮะ บนเหรอหรือกลางหรือ
เออเออไป
เฮ้ยบนดีกว่าปะบนดีกว่าปะ
ไปบนไปบนไป อ้าว
กลาง
บนเถอะบนเถอะกากบนอะจัดดิ
กลางมีเรื่องครับไอ้ยล่างมีเรื่องครับ
บนกลางอ่ะกูเล่นไปเลือดแดงกับทุกตัว
เออ
เดี๋ยวไอ้แค่เนี่ย
ล่างมีเรื่องครับไม่มีใครมาสนใจเลย
เออ เออ
โค้ด
โอ้โหไอ้เฮียมันยังอยู่คุณป้อง คุณป้อง
เอ้าแม่มืด
หมดเลย
โอ้โห
หมดเลย
เอ้ย
นั่นไงหมดเลย
อือหือ
หมดกันสร้างมากับมือ
เออฮูโกสดาทำไม
โอ้
อือหือ
ดู ดูทำกูอย่างนี้ แอบ
ล่างหายล่างหาย
หายหมดแล้วครับ
มืดเลยทีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามา ข้าต้องขอไปตัวไปฝึกวิชาในป่าซะก่อนนะ
สักครู่ครับ
วิสเลแม่งเพลินอย่างวะชิวอย่างวะวิสเล ปล่อยแม่งเหอะจริงต่อให้แม่งเหล็กไงอีทแม่งก็สู้เราไม่ได้มีโนแมสเลตัวเดียว แอลลี่เราแม่งเยอะกว่า
โอ้โหไอ้เหี้ยเนี่ยน่าเอามากเลยหนอน
มันจะซีอื่นอย่างวะ
เจซีนี่มีความอด
เจซีแม่งเอาไปกระทั่งหนอนอ่ะ
เอาคนไทยไงความเย็ดสูงเอาได้ทุกอย่าง
เออ
โอ้โหล่ะ
โลกระเบิด
อัน
โหไอ้เฮีย
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าลาดวะเนี่ย
โห
<laughs> ไม่ได้ลาเข้าก่อนด้วย
พวกส้นตีนเลยแม่งวิทะเล
กูเปิดบอกเข้าก่อนได้ไงกูเปิด
เฮ้ยเจซีแทงดิเอ้าเอ้า
<laughs> เดี๋ยวก่อนเนี่ย ขีมจะมาแล้ว
เอ้า
ไอไออ้วนเดี๋ยวกันไออ้วนเดี๋ยวกัน
เจซี เจซีแทงก็จบเอาเชี่ย
ดีเจนอุ้ย อุ้ยพระเจ้าเข้า เข้าข้าง
แต่พักโมแมนมาตีแล้วทีเราตายอ่ะ เฮ้ยโค้ดโค้ดงี้โค้ดต้องมาละ
เอาป่ะเอาป่ะ
ลิงมารูดดิ
อ้า
อุ้ยโอ้โหรีเจ็คเต็ดด้วย ขึ้น
ขอ support ด้วยขอ support ด้วย แล้วก็ทืบไป กลับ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 
โอ้
โอ้
บ้านเล็กหิวอ่ะ
ไอ้หนอน <laughs> ไอ้เหี้ยหนอน
top five เหรอสัตว์จะ top five เหรอ
อื้อหือ
มาโชว์ top five กับพี่น้องโค้ดวินวอล์กหน่อย
เอ้ย
นี่
เกือบแล้ว
จังหวะ top five วะเนี่ย เจอกันเพื่อน บอส skill หนึ่งมีป่ะน่ะ
ไม่มี
ไม่
ไม่มีไอ้เหี้ย
เม
โกด
ติดคลิปไอ้สัส
โกด เราจะคิดถึงนาย
ไม่เป็นไรเว้ยเราทำให้ carry ปลอดภัยเว้ย
น้ำตาจีไหล
มันเป็นหน้าที่ของซับใช่ไหม
อืม
นี่
เขาบอกกูไม่อยากรอดความจริง
โกดบอกตั้งนานกูก็อยากรอดนะ กูบอกคีปเต็มเลยเมื่อกี้ เวนน้องแมสสแม็กดาวโกดเว้ย ผมผมจะล้างแค้นให้ได้ แม้ผมจะต้องตายก็ตาม นะ
ดูเฟี้ยวสัตว์อ่ะ
ผู้ที่โหดมาก
อย่าให้กูต้องเล่นสายทีโกดคัทนะ
ทำไมวะสเบอร์เซิร์ก
อือหือ
มือฟาร์มอ่ะ
อ๋อไอ้เหี้ยสายไอ้เหี้ยนั่นก็จังไรเหมือนกันนะ
เอาป่ะเอาป่ะโอ้ยเฮียไม่มีกูจะเอาอย่างเดียวแล้วไม่มีรู้เลยสัตว์กูลืม
แม่งไม่มีรูทแม่งห้าวอย่างวะ
กูรีเจนสิบเอ็ด
กดพูดอย่างแบบได้รีเฟก
เอ้ยตีตีไปตีตีไปอยากแดกศพอ่ะ หิวหิว หิวหิวหิว หิวหิวเอ้ยเข้าไปแดกไม่ได้
อย่าให้ความหิวทำร้ายคุณ
อย่าให้ความหิวทำร้ายคุณ
โอ้โห what the fuck
ว่างๆเราก็ฟาร์ม
holy shit man นี่มันแก๊งมังกรป่ะเนี่ยไอ้แก๊งหมาป่า
หิวหิว
เออปอง
ฮะ
อวตารตามแจกสไนฉีดน้ำอ่ะ สี่วัน
หาวอนไม่หาวอนไม่อยากได้เลย
ไม่โหดนะเว้ย damage เยอะกว่า
เอ้ยมิดวอลเปล่าเนี่ยจะมิดวอลแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมามีอันตีแล้วมา
<laughs> มิดวอล
มา
มิดวอลเปล่า
เอาดิเอาดิ เดี๋ยวเอาปิงเปิดเลย
เอา
เธอเห็น
เฮ้ย
ท้องฟ้าใช่ไหมมาดิมาโอ้โห
มันได้ฟาร์มต่อมั้ง
มิดวอลมิดวอล
นี่นี่นี่
เอาทิ้งบอมทิ้งบอม
โอ้โหเนี่ยเอาเลยนะไอ้เหี้ยแม่งกลัวเข้าไม่ทันว่ะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โหเอาเลยครับแม่งมาผมเนี่ย
เอานะเนี่ยเอาดิมาปะเปิดให้แล้วเนี่ยเอาดิ
โอ้โห โกด กูเอานั่นอยู่โกด
เปิดไกลเกินไปอ่ะ
วาวิสเลอยู่โกด
<laughs> ไกลเกินไปอ่ะ
โกดวาวิสเลอยู่แล้วกูโดนล้าด้วย
ไม่เว้ยมันเป็นการ skill เพื่อว่าไม่ให้
หลัง
อ๋อเป็นการไม่ให้ศัตรูนั่นใช่ไหม
เฮดเฮดมาแล้วเฮดมาแล้ว
ไม่ให้ศัตรูมาช่วยไอ้เหี้ยแม่งมาไอ้ชาติ
อันติ
บอมยิงบอมบอมยิงไปบอม
อะไรคือการที่กูไม่ได้คิว
กระทืบมันลูกกระทืบมันกระทืบมันอืออืออือ
หมาป่ากูอยู่ไหน
นี่ไอ้สัตว์
เออหิวหิวหิวศพศพอยู่ไหนศพหิว
น้อยล้านกู น้อยล้าน
เฮ้ยหิว
สุดยอด ลูก ทำดีมาก
เจสีก็ไม่ออกเราบอกเลยแต่ว่าก็ไม่ออกหรอกนะแค่กายภาพตัวเดียว
หิวไอ้สัตว์หิว แปลงร่างแล้ว
มงมง โขกหัวโขกป้อม
หายหิว
เมื่อกี้โก้ก็เขินก่อนที่เปิดแล้วเพื่อนไม่เอาอ่ะ
อืม ไม่ มันไม่ใช่เปิดแล้วเพื่อนไม่เอาไม่ใช่เปิด
อ๋อเป็นการถ่วงไว้ให้มันเข้ามาเอาไม่ให้มาช่วยเพื่อนเนี่ย
เออ โอ้โห ไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมเนี่ย
มันเป็นทริคใช่ไหม
ไม่รู้อะไรบ้างเลย
บ้า
อ๋อหาหิวเลยเฮียทำอย่างนี้
โอ๊ตเราจะโตทีวีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ต้องขโมยของวะเนี่ยอาคาน่าเนี่ยต้องขโมยอาคาน่าปะเนี่ย
จะได้รีเมคเกอร์แล้วครับทุกคน
หิวหิว
เล่นมูลสายเถื่อนดีวะสายธรรมดามันไม่เร้าใจเลยวะสายเถื่อนออกเฮียเลยวะ
ออก
บี เค บี
มีหน้ากากบ้าเว้ย
มัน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 บ้านไปนะพี่เค
ออก hard
ไอพีเคบี
<laughs> ออก hard <laughs> มูนออก
อ่าออกมากันอะไรเงี้ย
hard
สกิลหลายตัวได้บี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมูลออกฮาคอนเบดได้วะ
เค บีมาหลายปีแล้วนะ
ได้ไหมฮะ
ได้
น่าใจอ่ะ
แต่ไม่ดีนะมันก็ไม่ชิง
เออ มันก็ไม่ชิง
เอามาตีนเว้ยแรงเนี่ย
เออเออมันก็ไม่ชิงมันก็ไม่ชิง
ไอคิดว่าเขาคอนเบะไม่ชิง
เออใช่ใช่ไม่จริงใช่ใช่ เออใช่ใช่
ดูล่างว่ะ
หิว กูหิว กูเดินหาอาหารอยู่ มึงมายุ่งกับกู
ถ้าคุณปองคิดว่ามันชิ่งมันก็ชิ่งนะจริงๆครับ
มาแล้ว
ก็ที่โอ๊ตกล่าวไว้นะโอ๊ตบอก
อืม
ความเชื่อ
ไม่ใช่เลยไม่บีเคครับบีเคไม่ใช่ตัวจริงอ่ะเลยบีเคเลยไม่รู้อ่ะ
อืม
อืม
ช่างว่า
That's a good thing.
อุ้ยโอ้โห
โอ้เจ็บไหมอ่ะ ต้องไปช่วยปะ
อ๋อ ดิน
ขอพลังของเทพเพอร์ซิอุสแล้ว
อีโรเนีย น่ากิน
ดินโอ้ยดินดินดิวดินดิ้นเลย
เพอร์ซิอุสไม่ให้พลังข้าล่ะ ไม่ล่ะเพอร์ซิอุส ทำไมพี่อู๊ดไม่พลังผมพี่อู๊ด ก่อน
ถล่มเข้าไป
ไปดูเล่นมุนคุยหนองนูแน่แล้วก่อน รู้ว่าตัวตัดโนเยอะแต่มันจะแย่งกัน
ปล่อยออกบี เคบี
ไม่ออกบ่อยดู
อีกไม่เท่าอีกไม่กี่ร้อยก็จะได้แล้วว่า
เถื่อน
จะได้ขวานเลือดแล้ว
ไม่ถึกไปไหนวะเจซีออร่าให้ผมก่อนไม่ได้หรอมาให้ทีม
ไม่ เออ ขวานเลือด เลือดขากปาก หิว หิว
อ่านะครับกลับบ้าน
อีโรเนีย
อ๋อเพื่อนได้ได้กลับมา
โอ้ ตรงกลางเหมือนจะมีเรื่อง
อีโรเนียแม่งเอามาอีกแล้ว double damage หมดจังวะเพิ่งเก็บสามสิบวิ
เอ้ยแป๊บนึงผมเดี๋ยวผมไปแป๊บนึง ผมเพิ่งฟาร์มกลับมาถึงบ้าน
โก้พูดอย่างนี้ได้ไงโก้ต้องรีบมาแหละ ที่ทุกคนกำลัง
เฮ้ยผม
มีตังค่าพัน
ต้องการความช่วย
ผมลาพักร้อน
สองร้อยไหม
เข้าป่าดีกว่าเฮียอยู่เลนไม่ได้ว่ะ
ผมลาพักร้อนก่อนแป๊บหนึ่ง
แม่งไอ้พับเพจตัวเนี้ยไอ้พับเพจเนี่ย
อีก อีกสองร้อยค่อยคุยกัน
เอาคลิปกูไปหมดเลย
คลิปอะไรเนี่ยถามนู่นบอกแหวก รุดแหวกนะ
บอกแหวก
ทั้งคู่เลยทั้งคู่เลยอ่ะ
บอกแหวกบอกแหวก
หิวหิว เฮ้ยจะได้แล้ว
ใครไม่มาฟาร์มดีไว้วะ
จะได้แล้วจะได้แล้ว หิวใช้ความหิวของคุณให้เป็นประโยชน์ เย็ดได้แล้ว
ได้เลยครับ
ขวัญเลือดครับ
ใจเลยครับ
ดีใจมากครับ
คุณคุณเมย์จะมีครับ
เอาปรบมือดิครับรออะไรแล้วปรบมือสิ
กำลังไปกำลังไป หิวหิว
มึงไม่อยู่นะ
ไม่เป็นไรกูหิว
พูดถึงแม้ผมไม่ต้องออกก็ชนะหรอก
เออกูมีรองเท้าแดงมึงกลัวกูบอกกูมีรองเท้าแดง
ไปมันไปมัน ป้อมบนเลยกว่าวะเวลา
เออประมวลเถอะ
เออเดี๋ยวล่างจัดการเองไว้ไม่ต้องห่วง
กูมีรองเท้าแดงอืมกูหิว
คน
โอ้ยไป
ไปป้อมล่างลุย
แหมเลย
ไป
แผน
เต็มแล้ว
ไปไป
ด้วยแผนตุ๋ยบ้านด้วยไม่รู้ซะแล้ว
เอาไปดูในป่าเลยครับเตอร์ป่าป่าป่า
ว่าคืออะไร
ป่าขวาใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวเดี๋ยวหิวจัดให้เดี๋ยวอีหิวจัดให้
มันมาแล้วครับกลางนงกลางน้ำ
มาหิวไอ้สัตว์กูหิวอืมคีบตรงนี้ไม่ต้องยุ่งคีบตรงนี้อย่าเพิ่งยุ่ง
บนลุยเลยบนลุยเลยล่างจัดการอยู่
เอาซ่าซ่าไอ้สัตว์ อ่ะใส่กูมามีเหี้ยอะไรใส่กูมา
เฮ้ยอย่าไปใกล้หนู
หิว
อุ้ย
ไม่เป็นไรตัวกูใหญ่ เดี๋ยวก็รีเจน
เฮ้ยนอแมสมา
เกี่ยวไหมเนี่ย
เฮ้ยโกด
นอแมสมา
เอาปะ
นอแมสมา
เฮ้ยโอ้โหโกดบวกต้องบวกอย่างเงี้ย
อันติเลยปะล่ะ
เอาเปล่า
อันติเลยแล้วกันไม่ต้องพูดได้มาก
อุ้ย
บอมอะลองบอม
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวบอกเลยบอกเลย
หิวหิว
ไปไปไปหิวก็ไปเข้าไปหิวก็ไป
หิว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 แล้วหิวหิวมาก
มึงหนีไปไหนโนแมสฮะมึงจะหนีไปไหน ป้อมแม่งเลยโกดป้อมแม่งเลยป้อมแม่งเลย
หิวสุดๆหิว พูดไม่โดนใครเลย
มาแล้วเว้ย
ไม่กูเจ็บจังเบย
มึงไปไหนมึงไปไหนมึงกลับมา
ไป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 ยาวยาวยาว บวกยาวยาว
เออฟัง
อ้อ
ใครมาวะ แม่หิวหิวคีบเว้ย
แหละแหละเลือดกูเลือดกู
โอ้ดูดูบอมบาเดียน
แหมรีเจนแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้ใครตายนะเราขอโทษนะเราไม่ได้
หิวไง
<laughs>
หิวไง
กูโดนเนี่ย
มันกลับไปยัง
ไปไปเราไปยึดป่าของเราเดี๋ยว
ไปหา
ค้นหา creeper นะเฮียนี่ป่าของกูมึงเสือกมาฟาร์มทำไมอ่ะ
ไปหาความจริงในป่าเอานู่นนะความจริงไปนู่นละ
เอ้ยมูนจะได้นูแล้วเว้ย
หิวเฮ้ยความหิวมาหาไม่ใครหาไม่เจอ
ความจริงไปนู่นแล้วจะไปไหน
มาแล้วครับความฝัน The Refresher ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ
มูนแม่งฟาร์มทั้งวันอ่ะจริง
วันๆนั่งอยู่แป๊บ ไม่แป๊บก็ฟ้า
ปั๊ม จี พี เอ็ม ก่อน ออนก็ได้เห็นไหม
ได้วินโบดูดใหญ่ยังมูล
แล้วคุณไปหาเรื่องออดิ กลางไม่มีป้อมมันนี่หว่า
เฮ้ย กูจะได้ hard แล้ว
ดีมาก
<laughs> ดีมากอีหิว เฮ้ย เดี๋ยวต่อให้อีโรเนียดีกว่า
จะไปต่อให้เขาอีกเหรอ
นี่ไง
โหดไปไหน
<laughs> ครึ่งหลอดเอง เห็นปะโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย อีหิวโดนแล้ว
เนี่ย
หิววิ่งหิววิ่ง
หิวไม่น่าเล่นเลยหิว
แล้วความหิวเป็นคนทางแห่งความตาย
เนาะ ความหิวไม่น่าเล่นเลย หิวมาก หิวมากไปหน่อย
โค้ดแม่งก็โคตรเนียนเลยเลยจะเอาบาแลกให้ได้ รอก่อนโค้ดเดี๋ยวผมเคลียร์ stack สอง stack นี้ก่อน
เออไอสัตว์มันมาแล้ว นี่
โค้ดโค้ดมีนี่ป่ะ
อะโถ
โค้ดโค้ดโค้ด มีช่องป่ะถือได้แท่นเลยเดี๋ยวเอาโนแมสด้วยไป
เออหิวมากไปหน่อย
โนแมสอยู่บนดีกว่า
โอ้อีกนานเลยกว่าจะเกิด
วิ่งไปหาอีกนาน
แม้มีวินวอล์กอะ
ผมมีวินวอล์ก
เออเออเจอเออ
โอ้สองทีอะ โดนไปสองทีเอง
น้ำตาแทบร่วง
สองทีตีหายไปเกือบหมดหลอดอะ
เฮ้ยทุกคนยื้อเลนไว้ก่อนนะ
เอื้อร่วง
เดี๋ยวผมมา
เนี่ยสองทีตายอีกแกอะไรวะ
<laughs> กูเก่ง
อ่าทีเดียวคลิปหายหมดเลยเปล่า
บาแลกของข้า
เย้ กูได้ hard แล้ว ไปขึ้นป้อมกัน
บาแลกของข้า
เอาว่าโค้ดเอาป้อมมา
ไม่
รองเท้า
ไม่อยากมา
เอามั้ง
แดงอยู่เลย
ไม่เอามั้ง เฮ้ยโนแมสมาคุณปอโนแมสมาโนแมสมา
ไปแล้วกูไปแล้วไปแล้ว
โนแมสมา
โค้ดวินบอกให้โค้ดจะไปปักหวานโค้ด
เฮ้ยเดี๋ยวกูมา รอกูแป๊บ
เก็บซากไปเก็บซากไป
ทำงานก่อน แดกขยะ
ลืมไปลืมบอกไปแล้วเดี๋ยวค่อยวินบอก อะไรวะมูลควีนยังไม่เห็นได้ยักล่างเลย
<laughs> I'm respect you bitch.
โอ้เร็วโค้ดเนียนเลยโค้ดตึงตึงตื้อดื้อดึงตึง
ไป
ตื้อดื้อดึง
เร็วเขาเสียเขาอุทิศเพื่อป้อมบนป้อมล่างแล้วเร็ว
ตึง
Where she go? Where she go?
ลบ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 
Lady go Lady go
กองกลางแล้ว
เลือนเลือนเลยมึง เลือนเลยมึง
ไปไปแล้วโค้ดโค้ด
ไปไหน
ตึงตื้อดื้อ
อย่ามาใกล้
เฮ้ย
ดื้อดึง
กูดิโอ้โห
เนี่ยหิวอ่ะหิวอ่ะ
โค้ดบิงไปรู้ดิโค้ดบิงไปรู้ดิ
เตอร์ไม่น่ามาใกล้อ่ะโอ้โหจุกเลย
จบเลย
ตายเลย
อะไรเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
เสียใจอ่ะเจสเตอร์มันฆ่าผม
ผมเปล่านะ
เออ
เฮ้ยเจ้ามีคลิปมึงผม
โค้ดความฝันเราเป็นจริงป่ะ
อาจจะเตอร์ทีประมือ
เออ
แล้วตัวนี้เอาไว้ทำเพี้ยอะไรเนี่ย
อะไร
ทุกคน
<laughs> ไม่เอาไปทำเหี้ยอะไรนะ
อาเซง เสียงกับพี่
เฮ้ยกระปู อีกกระปู